เขานินทาหนูกัน
อ้าว
หนูรอพี่หนิงมา
อ๋อเรียกไปตามพี่หนิงมาคุยเหรอ
ทำมาแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบ โคตรไม่สบายใจอ่ะ
อ่าเข้าใจ สะท้อนไหมไม่สะท้อนไหม
เออ
โอเคใส่หูฟัง
เพราะว่าเขามา
แล้วแกไปบอกพี่หนิงว่าไงอ่ะ
หนูบอกเขาว่าหนูมีเรื่องไม่สบายใจ
อ๋อ
ก็เลยขอมาคุยที่ห้องนี้
อือฮึ
ไม่มาเลย
เขาจะมาไหมเนี่ย
ไม่รู้
บอกตาต่ายด้วยตาต่ายมาด้วยดิ มีเรื่องใหญ่เหรอเรื่องใหญ่เหรอนิว
อืม
ตาต่ายอยู่ไหมล่ะเมื่อกี้ในห้องอ่ะชวนมาด้วยดิ เสียงพี่ชัดชัดไหมเสียงพี่ ซื้อหมึกย่างมากินกินหมึกย่างก่อนนะแป๊บนึง
ไอ้นิวอ่ะ
อ่ะมันไปตามลูกไหมอ่ะมันบอกมีเรื่องอะไรไม่รู้ไม่สบายใจ
เออเนี่ย
เดี๋ยวมันมามันไปตามตาต่ายแน่เลยเมื่อกี้
นิวมาห้องดีมา
ตาต่ายอ่ะนิวอยู่ปะ
ตาต่ายไม่อยู่ห้องนู้นอะ
ทำไมเหรอ
มีอะไรนิว
ต้องรอตาต่ายไหมหรือเราเลย
พูดมาเลย เรื่องอะไร
คืองี้พี่ ที่หนูบอกว่าหนูมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจอ่ะ
พี่
เมื่อกี้หนูไปห้องลุงไก่ตอนแรกอะที่หนูบอกพี่ว่าเดี๋ยวหนูไปหาห้องคุยอะตอนแรกอะหนูไปพี่ฟิวแล้วมันไม่มีคนอยู่หนูก็เลยไปห้องตักไก่พอหนูไปอะ ทีเนี้ย เขาก็คุยกันเขานินทาหนู
ว่า
เดี๋ยวล็อกห้องก่อนนะ รหัสตัง อ่ะต่อต่อต่อ
ตอนแรกอะหนูเข้าไปพี่หนูยืนหนูไม่ได้นั่งอะ แล้วทีเนี้ยหนูได้ยินนะเขาพูดกันอะเขานินทาหนูเขาบอกว่า ลุงไก่อะเขาบอกว่าหนูอะ เป็นเด็ก
พ่อ
โคตรวุ่นวายอะ
อ่ะ
พ่อ
เออ อะไร
เปิดห้อง
เปิดห้องเลย9949รหัสสั่ง
เปิดก็ได้พี่ฟิว
เอาเข้า
จะเปิดเหรอ
แล้วแต่
จะให้ใครเข้ามา
โอ้ย
อ่ะอ่ะเปิดแล้วอ่ะ
เล่าต่อนะ
อ่ะเข้าไปเหอะเล่าไปเหอะ
เสียงมันดังอะ
อืมมันมีอะไร
ก็ เขาบอกว่าหนูอะเป็นเด็กที่แบบวุ่นวายอะ
อืม
บอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าหนู
โอ๊ยติดดอยอีกแล้ว
อยู่ไปนานๆอะแล้วหนูแบบเป็นแบบเหมือนพูดหยาบอะไรเงี้ยพูดแต่คำหยาบอะ
อ๋อ
คือเขารำคาญมึงที่มึงอ่ะ ที่มึงเข้าไปทำเสียงนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวนี้พูดหยาบอย่างนั้นเหรอ
ไอ้นิ้ว
อืม
แล้วยังไงต่อ
อืม
ไอเนี่ยพี่หยกอะเขาเป็นคนพูดว่าแบบ
อืม
อืม
เสียงอะไรงืองงงาปัญญาอ่อนหนูเข้าไปอะแล้วหนูได้ยินอะ
เขาด่าปัญญาอ่อนเลยเหรอ
ใช่
แล้วเขาไม่รู้ว่าแกอยู่ในห้องอย่างนี้เหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูเข้าไปแล้วเขากำลังพูดกัน
อืม
แล้วไอเนี่ยหนูก็ฟังอยู่พักหนึ่ง
กดไปว่า
หนูก็กระโดดขึ้นโต๊ะไป
อืม
นะเขาเงียบกันพี่
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเงียบเพราะหนูขึ้นไปหรือเปล่า
บาร์บี้เกิล
อืม
เขาตั้งใจพูดหรือเปล่านิว
อ๋อนี่ไง
เขาไม่ตั้งใจหรือเปล่าหรือเขาตั้งใจแกดูเจตนากับเขาอาจจะพูดเล่นหรือพูดจริงหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับสู่พูดคุยกันได้ ปัดมาปัดไปไม่โดน ไม่ก่อกวนวุ่นวายถ้ามีบัญชีดอก
ไม่ตอนนั้นสถานการณ์เขาคุยแบบติดตลกหรือเปล่าหรือว่าคุยแบบจริงจังหรือยังไงบางทีอาจจะคุยเล่นไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ เพลงก็จะเป็นฟืนแน่เลย
ไม่ แต่นิวแกไปห้องลุงไก่บ่อยเหรอ
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะเขาหนูเข้าไปคุยเล่นกับเขาอยู่
อืมแล้วเขาคุยไหมเขาคุยปกติไหม
แล้ว เขาไม่ค่อยคุยอ่ะ
อืมเขาคุยปกติไหม
เขาไม่ค่อยคุยกับหนูอ่ะ
อืม แล้วลุงผีอ่ะ
ลุงพี่
ลุงผีคุยไหมกับเราอ่ะ
พี่เขาคุยนะแต่เขาก็ไม่ได้คุยอะไรเยอะแยะอ่ะ
อืม
แบบคุยคุย บอกไม่ถูกอ่ะ
เอาฟิวอ่านแชทแม่หน่อยแม่บอก
ตอบถามเขา
คอกี้
แชทในไหนอ่ะ
ในเกม
ไม่มีนะ
ดูดูดู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่มาแล้วและเพียงสงสัย
นี่อะไร
โอเคโอเคเดี๋ยวจะได้บอกแม่ ไม่ได้เปิดไมค์
แกฟังห้องนู้นอยู่ด้วยเหรอ
ไม่หนูอยู่ห้องนี้ หนูอยู่ห้องหลักหนูออกไปได้ไง
อืม นิว
หนูอยู่ห้องหลัก
นิวนิวนิว
ออกไม่ได้อ่ะ
ไปยังไงแกเสียใจใช่ไหมที่ก็พูดอ่ะ
ใช่ ก็
อืม
เมื่อกี้หนูบอกว่าอะไร
หนูบอกว่าอะไร
ก็คือตอนแรก
ก็คือตอนแรก
หนูกระโดดขึ้นไปแล้วเขาเงียบกัน
แป๊บนึงนะสายเข้าสายไม่เข้าแป๊บนึงเดี๋ยวพี่โทรกลับ
โอเค
อืมร้องทำไมเนี่ย ไม่ แล้วยังไงทีนี้แล้ว เขาพูดอะไรอีกไหมพอแกขึ้นไปแล้วมีใครทักทายอะไรแกไหม
ไม่เขาเงียบทั้งห้องเลย
อืม
ก็แบบเอาง่ายๆก็คือแบบทั้งห้องอ่ะเขาพูดถึงหนูกันหมดเลย
อืม เดี๋ยวนะนิวนะเดี๋ยวนะนิว
แต่เขาไม่ แต่เขาก็ ครับ
เจ้าตัว <laughs> เจ้าตัววันเกิดหาย หนิงสายเข้า อะไรยังไง
แล้วพี่จะไปรอบ
รอพี่หนิงก่อนรอพี่หนิงก่อน
แล้ว
กินหมึกย่างไหมนิว อร่อยนะเจ้านี้ ต้องเสียใจ <laughs>
แอร์กี่แอร์กี่แอร์อะ
เอาไงวันเนี้ย เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึง อัดหน้าจออยู่ป่ะวะ <laughs> แล้วทำไง
หรอ เสียใจว่ะ ไม่น่าเชื่อเลยทำไมลุงผีลุงไก่พี่หยกเขาเป็นแบบนี้
อืม หยุดก่อนก็ได้ลุง แล้วค่อยอัดใหม่ก็ได้
อะไร เสียงมันดัง